สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนในเว็บ webcomic เรื่องเล่าจากโรงเรียน บทที่1ผีจิงเกอร์เบล เรื่องมันเกิดขึ้นสมัยที่ฉันยังเรียนม.4 ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในวันนั้นเป็นวันที่ฉันอยู่โรงเรียนจนดึก เพราะพ่อของฉันติดประชุมจึงยังไม่สามารถมารับฉันได้ ในระหว่างรอพ่อมารับอยู่นั้น ฉันเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมา จึงได้ไปเข้าห้องน้ำที่ตึกเรียนใกล้ๆ ระหว่างที่นั่งเข้าห้องน้ำอยู่นั้น ฉันก็ได้ทักคุยกับเพื่อน แก ฉันรอพ่อมารับอยู่เนี่ย ยังไม่มารับสักที ฉันปวดฉี่เลยไม่เข้าห้องน้ำก่อน ว่าแต่แกไปเข้าห้องน้ำที่ไหนอะ ที่ตึก3ไง ถามแปลกๆนะ แกไปเข้าที่นั่นไม่กลัวเหรอ กลัวอะไรวะ อ้าว แกไม่เคยได้ยินเหรอ เรื่องผีจิงเกอร์เบลที่ตึก3ไง อุ๊ย แก หมาหอนขึ้นมาทันทีเลยอะ รุ่นพี่ที่โรงเรียนเคยเล่าว่า เคยมีนักเรียนคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำที่ตึก3ตอนดึกๆคนเดียว ระหว่างที่นักเรียนคนนั้นกำลังนั่งทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงร้องเพลงจิงเกอร์เบลขึ้นมา ด้วยความสงสัยนักเรียนคนนั้นจึงลองส่งเสียงเรียกห้องน้ำห้องข้างๆดู แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ นักเรียนคนนั้นจึงได้เปิดประตูห้องน้ำห้องข้างๆเข้าไป แต่กลับไม่พบใครอยู่ในนั้นเลย และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าห้องน้ำที่ตึก3ตอนกลางคืนอีก ฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วตอนนี้ฉันอยู่ที่ตึก3แล้วยังไงต่อ อุ๊ย ได้ยินเสียง ไร้สาระน่ะแก ผีที่ไหนจะมาร้องจิงเกอร์เบล นี่ยังไม่คริสต์มาสเลยนะ เออ ไม่ใช่แก ไม่เชื่อก็ตามใจแก แต่แกรีบๆออกมาเหอะ ฉันเป็นห่วง เออ ฉันก็กำลังจะออกไปนี่แหละ ไร้สาระน่าดูเลย Jingle bell Jingle bell Jingle all the way เอ้ย เจอเข้าแล้วแน่ๆเลยอะ ด้วยความสงสัยฉันจึงอยากพิสูจน์ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงของใคร ฮะ ไม่ได้ล็อกนี่ เป็นไปได้ไงอะ ไม่มีคน หรือว่าเสียงที่ฉันได้ยิน ฉันคิดไปเองน่ะ ไม่มีอะไรหรอก Jingle bell Jingle bell Jingle all the way ในวินาทีนั้นฉันรู้แล้วว่าฉันกำลังเจอกับอะไร ฉันจึงรวบรวมแรงทั้งหมดเพื่อที่จะวิ่งออกจากห้องน้ำ แต่ว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย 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 ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันติดอยู่ในห้องน้ำ ช่วยด้วย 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 ช่วยฉันที มีใครได้ยินไหม ไม่มีใครได้ยินฉันเลยเหรอ ช่วยด้วย Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. ฉันฟังไม่ออกอ่ะ ช่วยแปลหน่อยได้ไหมอ่ะ ตอนนี้แขนขาฉันไม่มีแรงอ่ะ ไม่มีแม้กระทั่งจะพาตัวเองเดินออกไปข้างนอก คุณเป็นใครอ่ะ อย่าพูดภาษาอังกฤษเลย ฉันฟังไม่รู้เรื่อง ฉันขอออกไปได้ไหม Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Open sleigh. ไม่นะ เป็นลมดีกว่า ไม่ไหวละ ทุกคนหลังจากนั้นไม่กี่นาทีรปภ.ก็มาพบฉันนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำ และเมื่อฉันได้สติก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในโรงพยาบาล และฉันก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพ่อแม่เพื่อนๆและอาจารย์ที่โรงเรียนฟัง แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าสิ่งที่ฉันเจอคืออะไร และผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร จบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย